สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน พามาชมตลาดสด อยู่ อำเภอสิงหนครนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นปลาสดๆนะครับ โอ้ปลาอะไรลูกปลาทูนะครับปลาทูสดนะครับ ที่ตลาด ปลาทู ครับ ปลาทูนะครับ โอ้โหที่ครัวให้แล้วก็มีนะครับเนาะถาดละ70 บาทนะครับถาดละ70ใช่ไหมครับ อ๋อครับผม ครับผมผักนะครับเป็นผัก ก็มีนะครับ หลากหลาย อันนี้เป็นลูกเนียงนะครับลูกเนียง นะครับเนาะกินกับป่นกับแจ่วนะครับ ครับผม อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นปลากระบอกครับ เท่าไหร่ครับแบบนี้ ถาดเท่าไหร่
250 200ถึงอันนี้100
250ใช่ไหมโอ้250ตัวนี้ โอ้ โอ้ราคาตามขนาดนะครับ140 204 250นะครับ ปลา กระบอกนะครับ โอ้ แม่ค้ากำลังทำให้ ลักษณะการคั่วนะครับเนาะ ปลา อันนี้ปลา กดทะเลหรือเปล่าอันนี้ปลากดทะเลนะครับ ปลา นี่ครับ ปลาเป็นปูก็มีนะครับ ปู ม้า ดูหลังปูครับ ถาดเท่าไหร่ครับ
นี่โลนะคะ200
โล250 บาท
อันนี้โล
อันนี้โล101นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ100 เดียวครับ สดๆนะครับที่ตลาดอำเภอสิงหนครนะครับครับผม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  ขยับมาด้านนี้ครับจะเป็นกุ้งนะครับ หลากหลายอาหารทะเลนะครับ เป็นกุ้งขาวนะครับกุ้งแม่น้ำ ทะเลสงขลานะครับ กุ้ง ไข่ เต็มท้องเลยครับ เป็น อันนี้ ปูม้านะครับ
ไอเนี้ยมันต้องเอาพวก
ดิ้นดุบดับดุบดับเลย สดๆเลยนะครับดู
ไม่ช่างที่กู
ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ครับแม่ค้าเราให้บริการอยู่นะครับ ครับผม หอยครับหอยใหญ่ๆ หอยใหญ่ๆ นะครับ แบบแกะแล้วก็มีนะครับ หอยลายครับฝั่งนั้นหอยลาย นะครับ ปลานะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาทำนะครับที่นี่ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิ้งย่างพร้อมรับประทานนะครับ โอ้ ขยับมาฝั่งนี้จะเป็น ปลาหมึกนะครับปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก ปลาทับทิม นะครับ โอ้ตัวใหญ่เลย อันนี้ปลากระพงใช่ไหมครับ ใครปลากระพง ตัวเล็กๆตัวละ130 บาทนะครับนะครับ ตัวเล็กๆเล็กๆของขนาดนี้นะครับ อันนี้ปลาอะไรเนาะนี่ นี่ครับ ปลา สดๆนะครับดูตา ใครมีเวลาครับหอยนะครับหอย นะครับแม่ค้าทำไว้ให้แล้ว นี่ครับทอดมันนะครับสำหรับใครที่ต้องการ ครับทอดมันครับ ถุงเท่าไหร่ครับนั้น ถัดมาก็จะเป็นส่วนของอาหารทะเลที่แบบแห้งนะครับตากแห้ง อาหารทะเลแห้งนะครับ นี่ครับผม กี่แดดแล้วนี่ครับปลาแดดเดียวใช่ไหม
เด็ดเดียวหมดเลยค่ะ
ปลาแดดเดียวครับผม
อันนี้ปลาทูน่าปลาเป็นปลาทูแป้งปลาแดงค่ะ
ขายกิโลเท่าไหร่ครับปลานี่
อันนี้โล250
โล250นะครับ
ปลาทูโล140ปลาแดงก็เหมือนกันชมกันได้
ปลาทูโล140แล้วก็ปลาแดงครับ ครับ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกนะครับแล้วก็ หอยแมงภู่นะครับ หอย
หอย
<laughs> ปลานะครับอาหารทะเล ที่อำเภอสิงหนครนะครับจังหวัดสงขลานะครับ ผม ขยับมาด้านนี้ก็จะเป็น ผลไม้นะครับตามฤดูกาลนะครับ เป็นเงาะนะครับเงาะ ไม่รู้ว่าเงาะโรงเรียนหรือว่าอะไรนะครับอันนี้ก็คืออะไรครับเงาะนะครับ เงาะ เดี๋ยวน้องมะลิจะพา ชมนะครับบรรยากาศ เงาะนะครับตลาดนี่ครับ อันนี้องุ่นลูกองุ่น มะม่วง
No.
มะม่วง อันนี้คือส้ม ครับ อันนั้นก็คือ อินทผลัมนะครับ อินทผลัมโลเท่าไหร่นะครับอินทผลัมดิบ โล200แม่ค้ามีบริการเป็นใครไม่พาพกเงินสดก็โอนก็ได้นะครับ ลำไยลำไยครับลำไย โอเคครับลำไย ทุเรียนนะครับทุเรียน หมอนทองไหมครับ หมอนทองไหมครับคุณพ่อ หมอนทองนะครับผม โอ้ภูสวยๆเลย นี่ครับใครที่ ไม่ถนัดปอกนะครับเรียบร้อยแล้วปอกไว้ให้รอรับประทานอย่างเดียวเลย ครับผมทุเรียนทุเรียนลูกทุเรียน อันนี้ก็คือ ลองกองนะครับลองกอง อันนี้แก้วมังกรครับ ครับผมอันนี้ส้มโอครับส้มโอ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับหน้า ทางเข้าตลาดสด อำเภอสิงหนครนะครับ แม่ค้าขออนุญาตหน่อยนะครับมังคุด ครับอันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลครับผม มีบริการ สแกน QR code นะครับถ้าใครไม่พาเงินสดก็สแกน QR code จ่ายแม่ค้าได้นะครับ อันนี้ก็คือเงาะเหมือนกันครับเงาะ อันนี้คือทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ ลูกสวยๆภูโตๆครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคือ ปอกไว้ให้เรียบร้อยนะครับใส่ ซีลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ไม่ถนัดปอกนะครับ ภูสวยๆโอ้โห กินกับข้าวอร่อยมากเลยครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ สละ กับผม แล้วจะเป็นดอกไม้ก็มีครับดอกไม้ โอเคนะครับที่ตลาดสด หน้าเมืองตลาดสดน่าซื้อที่อำเภอสิงหนครนะครับจังหวัดสงขลานะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ